เอาอีกไหมน้ำแข็งที่เอาไปแช่ให้
ก๋วยเตี๋ยวหมูนะแม่
เอา
อืม
มันมีลูกชิ้นนี่หน่อย
มีเมา
อืมเล้ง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 
ไม่ต้องแบ่งกัน
อ่ะ แก้ว
เล้งเดือดเดือด
อ่ะนี่ไปไปเซเว่นนี่ขอหลอดเขาทุกครั้งนะซื้ออะไรก็ช่างเอาหลอดมาด้วย เป็นอะไรที่ เอาของเขา
อ่ะแม่
พี่ชายกินเด้งเทกี่แก้ว
หนูแก้วหนึ่ง
กูกินโดดโดดเว้ย
แล้วพ่อหนูเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาจะได้เทน้ำแข็งเก็บหนึ่งแก้วพี่ก้อยเอา
อ่ะ
นี่ของใครแม่
ไหม
แม่เลย
อ่า เส้น
พ่อหนูเอาไปด้วยเอาไปฝาก ถ้าหายพี่ละ
นี่หนูเอามาไว้นี่จะได้ไม่ลืม
ถ้าหายพี่ละตีอ่ะไม่กี่ต้องหายหน่วยน้อยเขาบีบทำหน้าขายแต่หน่วยนี่ก็ได้
เออใส่รถ <laughs> อืมถอย
มันเพลิน
ถอยรถมา
มันเพลิน
ต้องง้อใคร
อืม วันนั้นเก็บร้อยกว่า นี่ ลืมหมดแต่โอ้ยเดินไม่หยุดด่า
โอ้ดูน้ำมันเดือด
ว่ามันต้องไปอำเภออีกไง
ใครประมูล
วันโพ
สุกแล้วมั้งแม่
มาเกี่ยฟันเนาะ
ไหนว่าเขาไม่นั่น แต่เขาไปถวายพระพรเฉยๆแต่เขาไม่ได้จัดงานนะโทรทัศน์บอกเขาไม่จัดงาน เพราะว่า มันมียิงกันตายอะระเบิดงัวตายห้าตัว บ้านพัง
เอาเส้นอะไร
นี่ไหมคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ
กินด้วย เส้นใหญ่นี่แหละ
อ้าวแล้วใครจะกินเป๊ปซี่อะไรแก้วนึงเนี่ย
ของเมย์ล่ะ
นะ
ของเมย์เอาเส้นอะไร
เส้นใหญ่แต่ไม่ต้องทำเดี๋ยวกูทำเอง
อืม
มันจะกินก็กู
อืม
ขอบคุณ
กูก็อิ่มแล้วเนี่ยกูจะห่อข้าวให้กูกิน
อ่ะเอาน้ำแข็งมาเก็บ
แม่กูไม่ได้
ไม่เอาเส้นอะไร
ไม่ได้เชื่อเส้นหมี่เนาะ
เดี๋ยวเลยเลย
นั่นน่ะใส่แก้วไปหาเอง
เนี่ยลูกชิ้นก็มีแม่
กูจะเอามากเถอะวะ
เออมากินไปเหอะทีเดียวจบไปเลย มื้อเดียวจบไปเลย
นั่นแหละอีแมวใส่ไว้ให้
เออเอาได้เลย
ลูกชิ้นมีสามถุง เฮ้ยเหรียญทอนเฮียนเหลือมาพันหนึ่งเหลือมาสี่ร้อยกว่าบาท มีกระจุกกระจิก
อืมอืม
ล้านเส้นละร้อยกว่าบาทเฮ้ยฟิต
เก็บเลยพ่อหนู
นอน
พี่หนู
เก็บ
เลย
เพลินอ่ะ
โลดเออ
ยังคล่องใจอยู่
อืม
อีอีอีอันนุ่นไม่ได้ไป
อืม
ระวังเด้
ขั้นอีตะบิน
แม่ไม่กินคะน้าเหรอ
คล่องใจอยู่
อืม
เหมือนหนูเลย
เอ้ย
ไปซื้อต่อเลย
นอนนอนรับ
อ๋อ แม่เอากระดูกหมูด้วยดิ
เปียยัง
เปื่อยแล้ว
อาทิตย์
อืม
มา
อาเตี้ยทำ
เพราะวันบอกว่ารอกินเที่ยง
แม่เนี่ยกระเทียมเจียวอ่ะ
เดี๋ยวกูใส่นู่นตัวกูไปนู่นด้วย
เนี่ยกระเทียมเจียวหอมมาก
โอ้กูตั้ง สามขวดสาม
ก่อน
หอมมากๆเลยอ่ะ แต่เสียดายเราไม่ได้มีไอ้ออมกากเจียว
เอา ลืมสั่งมาแล้วก็โทรเนี่ยก็ลืมอีกก็ลืมนะ ไอ้พวกมันบ้า มันมันขึ้นไปรับไอเวีย มันก็ไป บิ๊กซี
อืม
มันว่าขวดสี่สิบบาท
มันแพงกว่า
เองก็บ้านเอง
ของเรามันที่เนี่ยแหละถูก
ตึกเหลืองเนี่ยถูกที่สุดแล้ว
ถ้าแมคโครเลยอ่ะ
ก็นั่นน่ะ
อุ้ย สวย
เย็นมาแดกยัง
ไปแล้ว
โอ้พอละเจ๊
นี่คะน้าคะน้า
แต่ดีนะที่
โอ้โหมีเสียงไฟ
เอาให้โล่งไปเลย
เอาผสมอยู่นั้นผสมอยู่
เขาตัดอะไร
แล้วต้นไฮเทียน
คาเฟ่ปรุงให้เอ้ยปรุงให้ก็แต่งให้
แต่งให้มันไม่สูง
แต่งเออเขาจะมาฉีดยา
แก๊งเรา
เขาแต่งเอาไว้น้อยเขา
ให้
แก๊งเรามีแต่ตัวมีแต่ตัวเตี้ยเรา
จะฉีดยาให้
ถ้าเขาแต่งน้อยน่ะเขา
ก็
อืม
จะมาฉีดยาให้
เออ
เออเขาพูด
เขาฉีด
เขาทำ
แล้ว
เขาก็ได้ไม่เหนื่อย
เออเขาทำให้ทุกอย่าง
อืมพอแค่นี้
เราจะได้ไม่ต้องทำเองไงเราก็จ่ายเงินเขา
อืมเขาทำให้ทุกอย่าง
คือมันทำเองได้
อืม เขาฉีดยาฉีดไอ้ถ้าสูงเขาไม่ได้ฉีดมันก็เหนื่อย
ไอ้นี่มันพูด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 
อืม
แค่นี้ก็พอสี่ต้นเนี่ยเนี่ยเราก็รวยละ
คุณย่า
สงสัยจะโยนมาซื้อป่า
บ้านนี้ไม่ค่อยมีใครกินดอกป่านะเขากิน